อันนี้ก็จะเป็นการ ต้มเส้นขนมจีนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา มาให้ดูนะคะว่าเป็นแบบไหน นี่นะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็ ลวกนั่นแหละ แล้วทีนี้เราก็จะเอาไป ใช้ที่กรองนะคะ แบบในตะแกรงตาเทียเนาะ แล้วทีนี้ก็ เราจะไปทานกับเอ่อนี่นะคะ น้ำยาขนมจีนนะคะ เป็นนักทำแบบว่า เป็นแบบ คล้ายๆต้มข่านะคะ แต่ว่า อยากใส่แบบว่าพวกสมุนไพรอะไรเงี้ย ผักสมุนไพรต่างๆลงไป ด้วยเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่า ถึงเราจะมีกะทิอะไรเงี้ย แต่ว่ากะทิมันก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกัน ฉะนั้นเราก็ใส่ผักเยอะๆนะคะ เพื่อที่ เอ่อมันช่วยด้วยนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณแล้วก็ ทำให้สุขภาพดีด้วยนะคะ เดี๋ยวไปทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวแล้วก็จะไปทำในวิดีโอใน TikTok ค่ะ บ๊ายบาย